เชื่อว่าคนที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ น่าจะรู้การมาของ Honor สองร้อย Series กันแล้ว แล้วก็ผ่านพ้นช่วง Pre-order กันไป ซึ่งกลุ่มแรกเนี่ยที่ Pre นะครับ ก็น่าจะได้รับเครื่องจริงกันแล้วพร้อมของแถม ของแถมช่วงแรกก็จะหวือหวานิดนึงนะ จะมีนาฬิกานะครับ แต่ว่าช่วงหลังเนี่ยก็จะตัดตรงนั้นไปก็จะเหลือประมาณแค่หูฟังนะครับ โดยที่ตัวที่เรารีวิวในวันนี้เนี่ยจะเป็นตัว สองร้อย ธรรมดานะครับ ราคาของเขา หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ เราจะไปกันเร็วๆกับอุปกรณ์ในกล่องนะครับ อย่างแรกเลยอ่ะเข็มเนาะที่เราเห็นนะครับ ด้านใน มีนี่ soft case กับคู่มือนะครับ ก็จะเป็นลักษณะใสๆนะครับ ดูยืดหยุ่นดีถ้าเกิดประกบเข้าไปแล้วเนี่ย อ่ะก็ดูมีการยกขอบกล้องอะไรมาเรียบร้อยนะคะอ่ะต่อมาสายชาร์จนะครับสายชาร์จเนี่ยจะเป็น A to C สีขาวนะครับ ไม่ได้หนามาก แต่ก็ไม่ได้บางเกินอยู่กำลังดีกลางๆนะครับหนึ่งเส้นอะแดปเตอร์เนี่ยโหหนักเหมือนกันนะครับ ขากลมเนาะเห็นไหมด้านในก็จะเป็นสีส้มแบบนี้ เห็นไหมร้อยวัตต์ชาร์จ Honor Super Charge ดีไซน์ถือว่าร่วมสมัยนะครับ เพราะว่าหน้าจอกับฝาหลังเนี่ยมีการ slope เข้าหากันเล็กน้อย เฟรมและฝาหลังเนี่ยผิวสัมผัสแบบด้านเลย เพราะฉะนั้นเวลาเราจับแล้วมันก็จะนุ่มนวลไปกับมือของเรานะครับ แล้วก็เพิ่มเติมนิดนึงแล้วกัน ตัวเฟรมหรือว่า body ตรงนี้ขอบของเขานะครับจะตัดเหลี่ยมมา จับแล้วมันก็รู้สึกถึงความมั่นคงดีเหมือนกัน หน้าจอของเขานะครับมีความโค้งเล็กน้อยก็จริงนะ แต่ว่าโอมองว่าโค้งแบบนี้เราสามารถติดฟิล์มกระจกได้เลย โดยที่มันไม่ได้ยากอะไร และอีกอย่างนะในกล่องเนี่ยแกะมาปุ๊บเขาจะติดฟิล์ม hydrogel มา ซึ่งมันก็ดีแต่ถ้าเกิดใช้ไประยะหนึ่งจะรู้กันว่า hydrogel เนี่ยมันจะเกิดรอยได้ง่าย มันก็จะเป็นมีความเป็นวุ้นๆหน่อยอ่าตัวนี้นะครับมาพร้อมกับ fingerprint ที่ใต้จอเลย เพราะฉะนั้นเราก็ทำได้ง่ายๆนะ ด้านบนนะครับจะมีตำแหน่งของลำโพง ไอ อาร์ Blaster แล้วก็ไมโครโฟนนะครับด้านข้าง ปุ่มปรับเสียงปุ่ม power และสุดท้ายนะครับก็จะมีถาดซิมตัวนี้ใส่ได้สองซิมนะแล้วก็มีไมโครโฟนพอร์ตชาร์จ Type C แล้วก็ลำโพง สำหรับปุ่ม power เนี่ยถ้าเกิดใครใช้ตอนแรกไม่ต้องงงไปว่าปิดเปิดยังไงนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเรากดตอนแรกไปมันจะกลายเป็น Google Assistant ก็คือถ้าเกิดเราต้องการปิดเครื่องหรือ restart ต้องกดแช่ไว้นานประมาณหนึ่งเลย จนมันขึ้นแบบนี้นะครับ ถึงจะสามารถทำได้นี่ ไม่ต้องตกใจเนาะเห็นปะแล้วก็สามารถ reboot หรือว่า ปิดเครื่องได้ กล้องเนี่ยเขาบอกว่าออกแบบตามสถาปัตยกรรมแบบโค้งมนนะครับ แต่โอ๊ตก็ดูเขาเป็นลักษณะเหมือนแคปซูลอันนึงนั่นแหละ โดยที่ด้านในเนี่ยก็จะประกอบด้วย สาม เลนส์ด้วยกันนะครับ ก็จะมีเลนส์ wide ความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล เลนส์ ultra wide ความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซล แล้วก็เลนส์ telephoto ความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล โดยที่ด้านในก็จะมีแฟลชอยู่ด้วยนะครับ จะเห็นว่ามี โอ ไอ เอส และก็นี่ครับ มี ห้าสิบ เอ็กซ์ ซูมมา หน้าจอเนี่ยกับสำหรับ sizing หกจุดเจ็ด นิ้วก็ถือว่าเป็นไซส์พิมพ์นิยม ในการดูคอนเทนต์เองโอ๊ตมองว่ามันอาจจะเล็กไปหน่อยสำหรับส่วนตัวโอ๊ตนะ แต่ถ้าเกิดคนรู้สึกว่าอันนี้กำลังดีก็ถือว่าใช้ได้นะครับ panel หน้าจอเนี่ย โอ แอล อี ดี เพราะฉะนั้นในเรื่องของสีสันตัวนี้ก็แสดงผลได้ หนึ่งพัน ล้านสีนะครับ แล้วก็เวลาเราถ่ายไทม์ไลน์คุณผู้ชมโอ๊ตก็รู้สึกว่าก็มันๆดีเพราะว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์มันลื่นอยู่แล้วนะครับความสว่างของเขาเนี่ยสามารถ peak ได้สูงสุด สี่พัน nit แต่ว่าในห้องนี้อาจจะยังไม่เห็นหรอกเดี๋ยวเราไปลองให้ดูกันอีกทีนึงนิดนึงก่อนแล้วกันนะ เห็นไหมว่าเราสามารถขยายเต็มหน้าจอได้นะ ลองฟังเสียงกับดูภาพดูนะครับ เห็นปะดีแล้วนะ นี่ว่าดีแล้ว เปลี่ยนมาดูคอนเทนต์เข้าป่าหน่อยนะฮะเห็นไหม ได้นะ จริงๆมิติเสียงดีนะครับ ถ้าเกิดเราได้ฟังด้วยหูจริงๆอะ ไม่แย่เลย เพราะลำโพงสเตอริโอด้วย อ่านอกจากนี้แล้วตัวจอเนี่ยยังมีฟีเจอร์ถนอมสายตามาค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับหนึ่งเลยก็จะมีตัว Circadian Display ก็จะเป็นการถนอมสายตาของเราเวลาเราใช้งานตอนกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีการ dim นะครับ แล้วก็จะมีตัว Dynamic Dimming อันนี้เป็นการปรับเขาเรียกว่าความสว่างเนาะแล้วสุดท้ายเลยก็คือตัว Read Free เป็นการลดการกระพริบ แล้วคือถ้าเกิดใครรู้สึกว่าไม่อยากได้แบบโทนสีของจอแบบ auto นะครับ สามารถเข้าไป set up ได้ก็จะมี normal แล้วก็ vivid นะครับ ตรงเนี้ย adjust ได้เพิ่มเติมอีกนะว่าอยากได้โทนสีแบบอมเขียวอมฟ้าอมแดงเลือกได้เลย ถ้า vivid ก็จะเร่งสีขึ้นมาเข้มอีกนิดนึง ก็จะมีแบบมีความสดนะครับ แล้วก็นี่จะมีค่า default warm cool ให้เลือกก็ได้ถ้าเกิดเราปรับเองไม่เป็นเนาะ ถ้าดูจากสเปคนะครับเขามากับ Snapdragon เจ็ด Gen สาม เนี่ยก็ถือว่าถ้ามองภาพตลาดรวมแล้วกัน มือถือในช่วงราคานี้ก็ควรจะ standard ประมาณนี้แหละนะครับ ถือว่าไม่ได้ผิดคาดนะ แล้วก็รู้สึกว่าไม่ได้ผิดหวังอะไรตรงนั้น แรมเนี่ย สิบสองกิกะไบต์เขายืมมาให้เลยอีก สิบสองกิก ซึ่งเราไม่สามารถไป custom ได้แล้วหาวิธีปิดไม่ได้สักทีสำหรับ Honor นะครับ ก็จะรวมเป็น ยี่สิบสี่ ถามว่าภาพรวมใช้งานมาเนี่ยประสบปัญหาอะไรไหม คือส่วนใหญ่ก็จะมีความลื่นไหลดีนะครับ เพราะว่าเราสามารถทำ floating แบ่งหน้าจอตัวนี้สามารถทำได้เลย แล้วก็สลับแอปไปมา ก็ตอบสนองได้ค่อนข้างโอเค แต่จะไปติดอยู่นิดนึงก็คือในเรื่องของการถ่ายภาพ การถ่ายภาพเนี่ยจะเห็นผลมากๆนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเรา capture ภาพทั่วๆไปเนี่ยอ่ะ shutter lag อาจจะไม่มีสักเท่าไหร่นะ อาจจะมีการหน่วงนิดหน่อย แต่จะไปมีผลกับภาพ High Res หรือว่าการถ่ายภาพความละเอียด ห้าสิบ ล้าน ถ้าเรากดชัตเตอร์ปุ๊บเนี่ยจะมีการ lag ชัดเจน แต่ว่าเป็น lag ที่ถ้าเกิดมือเรานิ่งอยู่ในระยะเวลาการกดชัตเตอร์ ภาพจะไม่มีผลอะไรครับ มันก็จะมีการประมวลผลนิดนึง นี่คือหน้าตาของเมนูกล้องนะครับ ก็จะมี เอ ไอ เอช ดี อาร์ ที่เราสามารถเปิดได้ โทนภาพ Natural Vibrant แล้วก็ Authentic นะครับ โดยที่ด้านล่างก็จะมี Ultra Wide หกสิบจุดหก นะ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ แล้วก็ สองจุดห้า เอ็กซ์ นะครับ การทำงานของเขาเนี่ยถ้าเกิน สอง ขึ้นไปเนี่ยก็จะเป็นเลนส์ telephoto แล้วนะครับสำหรับเมนูด้านล่างเห็นไหมก็จะมี Aperture นะครับ Aperture ก็จะปรับค่ารูรับแสงได้เห็นปะความหน่วงมันมีตั้งแต่เมนูเมื่อกี้เลย <laughs> พอเราเลื่อนมาเนี่ยมันก็จะตามอยู่นิดนึงนะครับ เห็นปะมันจะรอโหลดนิดนึงนะสำหรับ Night Mode ใช้ได้ได้ทุกระยะเลนส์ที่ให้มา Portrait นี่แหละอาจจะเป็น key หลักของ key feature ของมือถือรุ่นนี้นะครับ เพราะว่าเขาจะมากับอันนี้คุณผู้ชม นี่ Harcourt นะครับ ตามภาษาอังกฤษหรือว่าภาษาฝรั่งเศสออกเสียงว่า Harcourt นะครับ ซึ่งจะมี สาม สไตล์ก็จะมี Vibrant นะ มีตัว Harcourt Color นะครับ แล้วก็สุดท้ายเป็นตัว Classic ซึ่งถ่ายขาวดำออกมาสวยมากนะครับ ภาพเดี๋ยวจะเอาให้ดูอีกทีหนึ่งแล้วกัน Photo ข้ามไปนะครับ ต่อมาเป็นงานวิดีโอนะครับ วิดีโอตัวนี้น่าเสียดายนิดนึงนะ ถึงแม้ว่าจะให้เลนส์หลักความละเอียด ห้าสิบ ล้านมา แต่ว่าความละเอียดสูงสุดที่ถ่ายได้คือ โฟร์ เค สามสิบ เฟรมเท่านั้นนะครับ ไปไม่ถึง หกสิบ เฟรมเนาะ แล้วก็จะมีระยะ ศูนย์จุดเจ็ด หนึ่ง เอ็กซ์ แล้วก็ สาม เอ็กซ์ มาให้นะครับ ต่อมาเป็นตัว multi video ก็คือกล้องหน้ากล้องหลังพร้อมกัน อันนี้ข้ามไปละกัน โอว่าคนไม่ค่อยใช้สักเท่าไหร่ ส่วนเมนูอื่นๆ ก็จะมีโหมด Pro Slow Motion Panorama เนี่ยคือ basic ทั่วๆไปมาก สำหรับการถ่ายความละเอียดสูงนี่จะใช้คำว่า High Res นะครับ ในมือถือรุ่นนี้เนาะ ไม่ได้เขียนว่า ห้าสิบ ล้านอะไรมา นี่ก็จะถ่ายแบบนี้ ลองถ่ายให้ดู ปึ๊บ เห็นไหมมันไม่โฟกัส แอบช้านิดนึงนะฮะ เนี่ยเห็นปะมันจะหน่วงหน่อยๆ มันบอกไม่ถูกอะ่ะ ดูมาถึงตรงนี้อาจจะงงว่า อ้าว ในตอนโฆษณาตอน present ออกมาเนี่ย Honor สองร้อย เขาจะมากับกล้อง ห้าสิบ ล้าน สาม ตัวเพื่อถ่าย Portrait ใช่ไหมเมื่อกี้กล้องหลังเนี่ยมันมี ห้าสิบ ล้านแค่ สอง ตัว อีกตัวหนึ่งจะเป็นตัว Ultra Wide ซึ่งความละเอียดไปไม่ถึงนะครับ ห้าสิบ ล้านอีกตัวหนึ่งคือกล้องหน้านั่นเองนะครับ ตัวนี้ให้ความละเอียดมาค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้นแล้วกล้องหน้านอกจากจะถ่ายแบบเขาเรียกว่า Portrait เบลอหลังแบบปกติได้แล้วเนี่ยก็ยังสามารถถ่าย High Res ได้ด้วย อ่ะเดี๋ยวเราไปดูรูปกันนะครับ อันนี้โอเชื่อมต่อด้วยตัว Honor Share นะ ซึ่งเรามีแล็ปท็อปของหัวเว่ยอยู่ด้วยนะ มันก็เชื่อมต่อได้เหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นการถ่ายภาพในโหมด Portrait นะครับ Harcourt Vibrant นะ ก็นี่เห็นไหม คือความละเอียดได้นะครับ สีสันได้ สีอันเนี้ยมันจะเป็นสีที่ดูธรรมชาติที่สุด ไม่ได้เน้นไม่มี vignette ไม่มีอะไรเลย จะเน้นเป็นภาพ Portrait คนแบบนี้ อันเนี้ยไฟในสตูดิโอนะครับ ถ่ายออกมาโอ้ถือว่าสวยนะ ซอฟต์แวร์เนี่ยทำออกมาได้ดีเลยสำหรับอันนี้นะครับ แต่อีกรูปหนึ่งที่อยากจะให้ดูคือรูปนี้ รูปที่สองนะครับ อันนี้เป็น Harcourt Color นะ เห็นไหมว่าภาพจะดูมีความหม่นนะ ลงมาอมเหลืองนิดนึงดูเป็นฟิล์ม แล้วก็ขอบเนี่ยจะมี vignette ภาพจะมี contrast ที่จัดขึ้น จะมี grain ขึ้นมาเพิ่มขึ้นมานะครับ ส่วนรูปสุดท้ายนะครับขาวดำอันนี้เป็นช็อตที่หลาย ๆ คนน่าจะอยากรู้ว่าเป็นยังไง เพราะว่า Harcourt เขาจะขึ้นเรื่องเนี่ยเรื่องนี้ขึ้นชื่อเรื่องนี้เลยคือดาราชอบไปถ่ายกันเห็นไหมมี dynamic มีมิติอะเป็นขาวดำที่ดูดีอะนะครับแล้วก็ไม่ได้แบนจนเกินไปรายละเอียดก็ยังสามารถดึงมาได้ แชะเนี้ยถ้าเกิดไปถ่ายที่ Harcourt Studio เนี่ยแชะละ เจ็ดหมื่น บาทนะถ้าเทียบเป็นเงินไทย แต่ภาพที่เห็นเนี่ยที่ออกมาสวยงามแบบนี้เราถ่ายในสตูดิโอซึ่งเรามีการจัดไฟอยู่แล้วนะครับ ก็คุณภาพที่ได้มาถึงออกมาดี แต่ว่าพอเราออกไปถ่ายข้างนอกในโหมด Harcourt ต่างๆ ใน สาม สไตล์เนี่ย ผลปรากฏว่ามันไม่ได้ออกมาดีทุกรูปครับเพราะบางรูปมันก็แอบแปลกๆเหมือนกัน ถ้าพูดตรงๆอ่ะอย่างเริ่มที่รูปแรกนะครับ อันนี้เป็นตัว Vibrant นะ เป็น Harcourt เหมือนกัน แต่ว่าถ่ายในคาเฟ่ที่ไม่มีการจัดแสงองค์ประกอบเลยเป็นแสงธรรมชาตินะครับ จริงๆ ภาพรวมเนี่ยก็มีการเบลอฉากหลังได้เนียนดีนะ ถ้าดูจากความเนียนเห็นปะผมก็สามารถเก็บได้ละเอียดอยู่ในระดับหนึ่งอาจจะไม่perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าถือว่าได้นะ ภาพรวมแล้วก็สีสันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ ส่วนอีกรูปหนึ่งนะครับก็จะเป็นตัว Harcourt ที่เป็น color ของเขานะครับนี่เห็นไหมสีมันก็จะมีความเข้มข้นขึ้นมาอีกระดับหนึ่งมี vignette ที่ขอบดูเป็นฟิล์มนะครับดูเป็นวินเทจขึ้นมา มี gain ขึ้นมาชัดเจนเหมือนกับในสตูดิโอแต่ว่าอ่ะมันก็ถือว่าสวยอะภาพรวมมันก็สวยนะครับ แต่แอบยากเหมือนกันถ้าเกิดเราถ่ายในแสงที่มันไม่ได้มาลักษณะแบบแบบเนี้ยสุดท้ายอันนี้คาดหวังนะกับการถ่ายขาวดำแต่ผลปรากฏว่าขาวดำเนี่ยโอ๊ตมองว่าแสงธรรมชาติถ่ายออกมาไม่ค่อยสวย มันดูเร่งแปลกๆอะความรู้สึกโอ๊ตนะมันดูเร่งขาวเร่งดำแปลกๆคนชอบก็อาจจะชอบไปเลยแหละแต่ส่วนตัวโอ๊ตไม่ค่อยชอบเท่าไหร่สำหรับการถ่ายแสงแบบ outdoor แต่เอาล่ะส่วนการถ่ายภาพอื่นๆนะครับอย่างเช่นการถ่ายภาพเล่นทั่วๆไปถ่ายอาหารไปเที่ยวไปคาเฟ่ถ่ายขนมอะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้าเราเปิด เอ ไอ ช่วยนะสีสันเนี่ยก็จะมีความสดใสดูน่ากินแล้วก็องค์รวมเนี่ยถือว่าทำออกมาได้ดี capture รายละเอียดคมอันนี้ต้องยอมรับเหมือนกันเดี๋ยวไปดูภาพกันว่าเป็นยังไง พูดถึงงานวิดีโอนิดนึงนะครับ การถ่ายเนี่ยโอ๊ตออกไปถ่ายด้วย โฟร์ เค สามสิบ เฟรมนะ ซึ่งไม่สามารถทำ โฟร์ เค หกสิบ เฟรมได้ต้องบอกไว้ก่อน แต่ว่าเขามีกันสั่น โอ ไอ เอส มาให้ เราไม่ต้องเปิดกันสั่นพิเศษ ตรงเนี้ยมันก็นิ่ง ๆ แล้วล่ะ ถ้าเกิดเราถือแล้วมีแบบ skill ในระดับหนึ่งในการเดิน ส่วนการถ่ายที่โอ๊ตแนะนำดีกว่า ถ้าเกิดเราไป vlog ข้างนอกเนี่ย แนะนำว่าเปิด หนึ่งพันแปดสิบ หกสิบ เฟรมน่าจะดี แต่มีข้อแม้นิดนึงนะสำหรับ หกสิบ เฟรมทุกระยะเลยตั้งแต่ ศูนย์จุดเจ็ด หนึ่ง เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ เนี่ย ถ้าเกิดเปิดแล้วปุ๊บเนี่ยจะเหลือแค่ หนึ่ง เอ็กซ์ กับ สาม เอ็กซ์ เท่านั้นนะ เพราะว่า ศูนย์จุดเจ็ด เนี่ยจะใช้ได้เฉพาะ สามสิบ เฟรมเท่านั้นนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อจำกัดในการถ่ายวิดีโอ ตรงนี้เนี่ยยังเพิ่มเติมอีกนิดนึงว่าการถ่ายวิดีโอเนี่ยเราสามารถทำสัดส่วนภาพเป็น ยี่สิบเอ็ด ต่อ เก้า ได้สำหรับความละเอียด Full เอช ดี ก็จะเป็นแนว Cinematic นะครับ ออกแนวยาวหน่อย แล้วแต่การใช้งานแล้วกันว่าคุณอยากใช้งานในลักษณะไหน การเล่นเกมเนี่ยตั้งแต่ feeling การจับถือนะด้วยความที่เขาเป็นเครื่อง slope เข้าหากัน แต่ว่าเขามีจุดคือเป็นจุดตัดทำให้เราเนี่ยสามารถวางมือได้ มันก็เลยรู้สึกว่าไม่บางจนเกินไป คือปัญหากรณีถ้าเกิดเป็นมือถือทรงประมาณเนี้ยมันจะมีขอบบางมากโอจะจับไม่ค่อยถนัดนะครับตัวนี้ถนัดมากยิ่งขึ้นสำหรับเกมแรกเนี่ยคือ Genshin Impact นะครับเข้าไปเนี่ยเขาจะ default อยู่ที่ low นะโอเปลี่ยนเป็น หกสิบ เฟรมแล้วก็ปิด motion blur ไประหว่างที่เดิน open world ก่อนละกัน ก็มีอาการกระตุกเล็กน้อย แต่ว่าเป็นเล็กน้อยจริงๆนะไม่ได้กระตุกจนเล่นไม่ได้คือ มันอาจจะมีบางจังหวะที่มันอึกๆหน่อยนิดหน่อยเท่านั้นเองแล้วก็สามารถเล่นต่อได้อ่าระหว่างนั้นก็สามารถเคลียร์ monster ได้ ลงดันเนี่ยลง สามสี่ รอบก็ยังไหวนะครับโดยที่ความร้อนภายในที่โอ๊ตมอนิเตอร์ดูนะก็แตะประมาณ หกสิบ องศานะครับฝาหลังก็ไม่ได้ถือว่าร้อนมากนะครับต่อมาเกมที่สองนะครับก็คือ พับ จี Mobile สำหรับเกมนี้เนี่ยเข้าไปตอนแรกเอาตั้งค่ากราฟิกของเขานะเป็น Smooth นะครับแล้วก็ Frame Rate Extreme อ่าตอนแรกก็เล่นได้นะ คือภาพอาจจะไม่ได้สวยมากในโหมดนี้ต้องยอมรับก่อน แต่ว่าการเดินการเหินการฟาร์มเนี่ยก็สามารถทำได้จังหวะหนึ่งเล่นเล่นไปปรับเป็น เอช ดี อาร์ Frame Rate Extreme ถามว่าภาพแตกต่างไหมต่างนะ มันก็จะมีความคมกันขึ้นมา แต่ความหนืดมันก็จะมีหน่วงๆนิดหน่อย แต่ว่าเป็นหน่วงที่ยังสามารถเล่นได้อยู่ แต่ถ้าส่วนตัวแล้วโอ๊ตอาจจะถนัดการปรับเป็น smooth แล้วก็ frame rate extreme มากกว่า ภาพไม่ต้องสวยแต่เน้นเล่นลื่นๆไปเลยก็น่าจะดีกว่า ความร้อนนะครับภายในก็อยู่ประมาณ ห้าสิบ นิดๆ ห้าสิบสอง องศานะครับ แล้วก็สามารถ cool down กลับลงมาได้ประมาณ สี่สิบ องศากลางๆ ส่วนความร้อนฝาหลังเนี่ยถามว่าแผ่ไหมก็คือแผ่นิดหน่อยนะ แต่ว่าไม่ได้ร้อนนะ ถือว่ามาในลักษณะอุ่นๆ เท่านั้นเอง สำหรับ Honor 200 นะครับ Snapdragon เจ็ด Gen สาม โอเค ใน range นี้เนี่ย ถ้าดูแล้วเขาอาจจะไม่ใช่มือถือที่มากับชิปที่แรงที่สุด เพราะว่าเราหาได้นะในราคาประมาณนี้ ก็มี Snapdragon แปด เอส Gen สาม หรือว่าจะเป็นตัว Dimensity แปดสองศูนย์ศูนย์อ่ะตัวนั้นก็จะได้มีความแรงมากกว่านี้ แต่เขาเนี่ยก็มีออปชันอื่นๆเสริมมานะครับ อย่างเช่นการถ่ายรูปที่ co กับ Harcourt หรือว่า Haku นะครับทำให้เราสามารถถ่าย Portrait ได้อีกแนวหนึ่งได้อีกจริตหนึ่งสำหรับคนที่ชอบก็อาจจะชอบไปเลยนะครับ นอกจากนี้แล้วนะครับการใช้งานรูปทรงก็ถือว่าดูร่วมสมัยหน้าจอก็ถือว่าเป็นจอที่ดีนะหน้าจอ โอ แอล อี ดี แล้วที่สำคัญคืออุปกรณ์ในกล่องที่ให้มาเนี่ยยังมากับอะแดปเตอร์กับสายชาร์จ หนึ่งร้อย วัตต์นะครับก็ไม่ต้องซื้อเพิ่มอาจจะไปหาซื้อหูฟังเพิ่มเติมอันนี้ก็เป็นอุปกรณ์เสริมที่เราจะต้องหาเอง ซึ่งมันก็เป็น standard ทั่วไปนะปัจจุบันนี้แล้ว ภาพรวมแล้วมองว่าเขาเนี่ยเป็นมือถือเครื่องหนึ่งนะที่โอเค สามารถใช้งานได้รอบด้าน มองและระยะประมาณ สาม ปีน่าจะยังสามารถใช้ได้อยู่นะครับ ก็จะหนืดขึ้นไหม อันนี้เราตอบไม่ได้ แต่มองว่ามีการอัปเดต มีการใช้งานได้ต่อเนื่อง สาม ปีอยู่แล้วนะครับ คาดการไว้ประมาณนี้แล้วกัน อ่า วันนี้หวังว่าน่าจะตอบคำถามได้ว่า Honor 200 มีดียังไงนะ แล้วก็กดติดตามช่องเรากันเอาไว้ด้วยนะครับ วันนี้ยังไงก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ